ทุกคนดูแบบว่า เอ้ย อยู่นานนะ
มาจัดมาจัด
สงสัยแพทเป็นคนดูอาจจะตลกกว่าหรือเปล่า
ขออนุญาตเคลียร์การ์ดครับ
สามเลยเหรอ
สี่ใบเลยนะผมมีสี่ใบเลยนะ
มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็อยู่ที่มือสามแล้วว่า
มันอยู่ที่เต้สองอัน มีคนโกหกค่ะ
เอาดี
One ace.
ๆ ก็แค่ทุบโต๊ะมา ไม่เชื่อใจกัน
One ace.
ผมบอกแค่นั้นแหละว่าเมื่อกี้ไม่ใช่เอทแต่รอบนี้ของจริง
ไม่ใช่ละ แต่
One
จับแล้ว
ace.
เอ้ย ดูผมดูดูเขากบเกลื่อนยกหัวกบเกลื่อนผมว่าไม่ใช่แล้ว
ต้องใช้แผนวะ
จริง
เฮ้ย อันนี้ขู่อันนี้ขู่นะ แต่ขอโทษทีพอดีว่าไพ่ผมหมดแล้วก็สองคนดวลกันนะ
One ace.
อืม
โอ้โห
หมดคุณนับคิดดีๆผมลงไปห้าใบแล้วอ่ะมันหมดแล้ว
แต่คุณอัพยิงไปสามแล้วนะ
ที่สี่นี่ไม่ได้
Liar.
โอ้โห
มันไม่มีแล้วคุณอัพ
มันยากจังวะเกม
ไม่ออกหรอก
เย้เฮ้ยอันนี้คือมันตึงอย่างกับเล่นแบบ นึกว่าเล่นแบบ
ระหว่างนอกับเขาอะอันไหนมันจะเหลี่ยมกว่ากัน
ระหว่างที่ทุกคนกำลังตึงเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะ
One ace.
จัดมาแม่กระต่ายน้อย
แต่ผมจะเสี่ยงดู
Liar.
เอออาเด
อะไรคนละนัดไปมันก็เหลือคนละอีกสองนัดแหละ
เอาเลย อันนี้ถือว่าเป็นรอบจริงเลยค่ะ เป็นรอบจริงเลย จดเลยจดเลย